สวัสดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศจะพาพี่น้อง เข้ามาเที่ยวในวัดครับพี่น้อง วัดคูเดื่อหรือนะครับ วัดคูเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับมีหยัง ซึ่งสถานที่ที่พี่น้องอยากพบนะครับ มหายศจะพาไปแนะนำที่ต่างๆ ของวัดคูเดื่อครับถ้าพร้อมแล้วไปกับมหายศเลยครับ มาแล้วมาแล้ว รายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วมื้อนี้มหายศจะพาพี่น้อง นะครับ FC ท่านผู้ชมทั้งหลายครับเข้าไปชมบรรยากาศของวัดคูเดื่อครับนี่ ก็จะเป็นรูปปั้นแสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานครับพี่น้อง นี่ของชาวอีสาน โอ้ยงามหลายครับพี่น้องผม แล้วก็สัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องนี่ก็คือ เทียนประเภทแกะสลักนะเทียนประเภทแกะสลัก นี่โอ้ยงามหลายงามหลาย อ้าวงามหลายงามหลายอ้าวเอาไปเลยลูกครับผม ถ่ายวิดีทัศน์ครับนี่กับพี่น้องๆมันมา มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องนี่โอ้ยงามหลาย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเปลี่ยนเทียนประเภทแกะสลักเป็นสัญลักษณ์ เบิ่งนำกันเบิ่งนำกันปะ ไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆน้องๆอยู่วัดนี้บ่ลูก เออ คู่กับอยู่ มหายศพาเที่ยว ช่องมหายศพาเที่ยวนะครับ นี่แหละน้องๆเพิ่นอยู่ วัดคูเดื่อนะครับซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเบิ่งกันครับพี่น้องผม โอเคครับเดี๋ยวขึ้นขออนุญาตขึ้นไปถ่ายอยู่ข้างบนนิดนึงไปนำกันครับพี่น้องผม ไปด้วยกัน ครับ นี่ บอก กวนหลายบ่พวกเขาเรียนอยู่นี่แม่นบ่ลูก
นั่งครับเรียนบอกผมอยู่
นี่ นี่โบสถ์นี่มีน้องมีไก่พาเที่ยว ไก่พาเที่ยว แทนก็มีบ่
นี่ไม่ควรนี่ควร
ยัง นี่น้องๆนี่ น้องๆเรียน ขึ้นมา ไปเบิ่งกันครับพี่น้องไปดูชุมชน มาหาดคูเดื่อ มาวัดคูเดื่อ ช่องฝากช่องมหายศ
มหายศพาเที่ยว
พาเที่ยวครับ เบิ่งบรรยากาศนี่น้องๆน้องๆนี่เพื่อนกะอยู่นี้นะครับเป็นผู้รักษาความสะอาด นะครับชุมชนนะครับคูเดื่อ นะครับวัดคูเดื่อไปโอ้ยอาจจะไล่ตาเนี่ยครับพี่น้อง อาจจะไล่ตาหน่อยครับนะเบิ่งน้ำกัน อาจจะไล่ตาเนี่ยเอ้านี่เบิ้ง ต้องการมาเบิ้งหมองนี้ครับนี่ เป็นพระบรมเป็นคล้ายๆเป็นพระบรมธาตุเหมือนกับพระธาตุพนมครับพี่น้องนี่ พระธาตุพนมนี่คือแล้วก็
ไปหนี
มีพระพุทธรูปนะครับอยู่ ข้างบนนี่มองมาก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้ครับนี่ พระอุโบสถเป็นสองชั้นนะครับอันก็เลยขึ้นมาเพื่อเก็บบรรยากาศภาพนี้สวยๆงามๆนี่สูงครับพี่น้อง ครับอันนี้ ก็จะบริเวณโดยรอบเนาะบริเวณโดยรอบอันนี้นี่ ความกว้างของวัดครับพี่น้อง วัดมีความกว้าง ไปชมกัน ไปชมกันด้านนี้อ้าวนี่
วิบักซีน
พวกเราเรียนอยู่ปไหนกันบ้างนี่
ม.1
อ๋ออยู่ม.1ก็คืออยู่โรงเรียนท่ากงแห่วิทยาอ๋อไม่ใช่โรงเรียน
ผมอยู่พุทธเมตตาครับ
บ้านคูเดือ ของผมอยู่หนองบัวครับ
แต่ว่ามาอาศัยอยู่วัดบ่ลูก
ไม่ได้อาศัยอยู่วัดครับแค่มาเล่นเฉยๆ
บ้านอยู่วัดคูเดือนี่บ่ลูก นี่เยาวชนก็มาอยู่วัดอยู่ว่านี่ เยาวชนมาอยู่มาเรียนวัดเรียนว่ากันคือสมัยมหายศสมัยเป็นเด็กน้อยนั่นแหละ ไปก็ไปเรียนอยู่วัด เตะฟุตบอลเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นั่นเฮ็ดนี่ซอย นี่ ฝากกันด้วยครับพี่น้องผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมหายศพาเที่ยวครับพาพี่น้องมาเที่ยวเบิ่งวัดเบิ่งว่า สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่
หน่วยนึงบอกเออ
โอ้งามหลายครับพี่น้อง
โอ้ไอ้ต้มบอกว่าเอาลงมา
งามหลายงามหลาย ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนี่เนาะ
นั่นมา
เป็นอะไรนี่เป็นสิมนะครับเป็นสิมกลางน้ำนี่ เป็นสิมเป็นโบสถ์เป็น
มีคนพาเที่ยวอย่างนี้ยาตรวจกันนี้ครับ
เออมันมาขายหลายคนเหรอ
ครับ นี่
แล้วค่อยเตะบัตร
น้องๆเดินลงไปเลย น้องๆเดินไปเลย
ระวังชุดลงหนึ่งนะครับ
นี่ มันจะรื่นบ่มันจะรื่นบ่มันจะมื่น
40,000
นี่สวยงามครับนี่น้องๆแล่นลงไปเลยเอ้ยงาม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 พี่น้องนี่งาม งามงามงามบัดนี้มหายศลงไปแล้วบัดนี้สิมื่นลงไปแล้วบัดนี้ จะกิ้งคุมลุมคุมลุมลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยสวยงามมากเลยนะครับท่ามกลางมีดอกบัวบัวขาวบัวหมากนี่
ปลาดุกอะไร
บัวขาวบัวหมากปลาดุกหลายบ่ลูกแต่ว่าเสีย
โต3-4 โล
บ่ แต่ว่าสิเอายากเนี่ยอยู่เนาะเพราะว่ามันมีบัวมันมีอันนั้น
ตัวใหญ่นำ
ตัวใหญ่นำ โอ้น้ำก็ยังเต็มอยู่ อันนี้ก็มีพระพุทธรูปไหว้พระเนาะเป็นชาวพุทธไหว้พระ ไหว้พระ โอ้พวกเขามาร่วมโตกันทุกมื้อบ่ลูก
ครับว่า
มาเล่นอยู่เนาะนี่เนาะ
มาเตะบอลนี่นะ
มาเตะบอลครับ
ตีบอล
มือ
ผู้หนึ่งอยู่โรงเรียนพุทธเมตตาออกไปทางบ้านหนองปลาดุกบ่
ผมอยู่เรียนเนาะ
เทศบาลหนองบัวนี่ภายในศาลากลางน้ำเนาะ มีพระพุทธรูปนะครับขออนุญาตบัตรครับครับเป็นบรรยากาศ นี่ก็นี่คือน้องๆนะครับน้องๆ น้องๆ
ไม่ทอม
มา ไปเปิดเบอร์น้ำกันครับพี่น้องผม ก็มี FC ของมหายศพาเที่ยวนะครับอยู่ในช่องก็ฝากที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ กด ฝากช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวก็จะลงให้โอ้นี่ก็โอ้บรรยากาศงามครับพี่น้องมันเป็นสิมกลางน้ำวิหารกลางน้ำนะครับแล้วก็มีบัวหมากนี่บัวกำลังเกิด บัวหมากบัวหมาก อ่ะ คืนน้ำกันนะครับทางคืนอาจจะบ่ปานใดเพิ่นบ่ทันปรับครับพี่น้อง เพิ่นบ่ทันปรับน้องๆอยู่ตรงนั้นนะน้องๆอยู่ตรงนั้น ไล่ไตนะครับพี่น้องนี่สวยงามครับนี่คือน้องๆเยาวชนนี่น้องๆเยาวชน มาร่วมโตกันมาทำมารีแลกซ์มานันทนาการ เล่นฟุตบอลตามภาษาของเด็กหน่อยเนาะนะครับในช่วงวันหยุดอ่ะ นี่เบิ่งน้ำกันมาขึ้นมาลูกมา โอ้ยสวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกระทืบรัวๆสั่นกระดิ่ง นะครับสั่นกระดิ่งรัวๆเพื่อ เข้าไปให้กำลังใจกับช่อง มหายศพาเที่ยวนะครับ นี่ มหายศพาเที่ยว นี่คือปากทางเข้าครับพี่น้อง ปากทางเข้าไปเบิ้งวิถีชีวิตด้านนี้ครับพี่น้อง นี่วิถีชีวิตด้านนี้ ครับ นี่ เป็นรูปปั้นที่สื่อให้เห็นวิถีชีวิตในการไถไร่ไถนา ใช้ตะกี้มันเป็นภูมิปัญญาครับ นะครับใช้ควายไถนานะครับวิถีชีวิตชาวอีสาน บ่มีเครื่องสีข้าวก็ตำข้าวเองนี่แผนกพัดก็มีนี่พัดข้าวนี่ใส่กระด้งพัด แล้วก็ไปจับนะครับเครื่องภาชนะดักสัตว์จับสัตว์นี่ ก็เป็นบรรยากาศครับก็เป็นบรรยากาศอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดใบบักนาวให้มหายศพาเที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายในลูกบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ